สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Hunter นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Hunter ตอนที่ 381 สำหรับคนที่ชอบดู YouTube แบบลื่นไหลไม่ติดขัดกับโฆษณานะครับ ก็แนะนำ YouTube Premium เจ้านี้เลยครับ เริ่มต้นเพียง 19 บาท 1 เดือน ราคาเพียง 69 บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย หรือเหมาใช้ราย 2 ปี 199 บาท มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน และยังมีแอปอื่นอีกเช่น Netflix Disney Plus หรือทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ @pandapm หรือสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมแคปหน้าจอว่ามาจากช่อง XSIX Maya Hunter รับวันใช้งาน YouTube Premium ฟรี 3 วัน เปิดตอนมามิไซสตอมก็พยายามที่จะสอบสวนองค์ชายฟูเกสึครับ ว่าเขาทำยังไงมายังไงถึงมาโผล่ที่ชั้นนี้ได้ องค์ชายฟูเกสึก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนะครับ เขาบอกแค่ว่าเขาขอคุยกับองค์ชาย10คะโจเท่านั้น ต่อมานะครับก็มีคนโทรศัพท์เข้ามาที่ห้องขององค์ชายคะโจ เมโลดี้เป็นคนรับสายนะครับ คนในสายบอกว่าฉันจะแจ้งคำสั่งสำคัญจากมิไซสตอมให้กับเธอ ตอนนี้ทั้งองค์ชายฟูเกสึและก็องค์ชายคะโจเนี่ยมีพฤติกรรมและคำพูดแปลกๆช่วยจับตาดูเขาไว้ให้ดี มีความเป็นไปได้สูงว่าองค์ชายทั้งสองคนนี้กำลังวางแผนหลบหนีด้วยวิธีการบางอย่าง เรียกว่ามอบภารกิจนะครับให้เมโลดี้กับเคนนี่นะบริการอีกหนึ่งคนช่วยจับตาดูองค์ชายสองคนนี้ไว้ด้วย เพราะมีพฤติกรรมเหมือนกับว่าวางแผนที่จะหลบหนีนั่นเอง แน่นอนว่าเมโลดี้กับเคนนี่นั้นรู้อยู่แล้วครับ แล้วเขาก็เต็มใจที่จะหาทางช่วยเหลือองค์ชายสองคนนี้อยู่แล้ว ต่อมาองค์ชายฟูเกสึก็ได้เดินทางกลับเข้าสู่ห้องพักของตัวเองแบบปลอดภัยนะครับ ภาพก็ตัดมาดูที่ห้องขององค์ชายซาเลซาเลนะครับลำดับที่ 8 ตอนนี้ลิฮังนะครับหนึ่งในบริการของเบนจามิน ก็กำลังวิเคราะห์ความสามารถของสัตว์เนนองค์ชายซาเลซาเลครับ และเขาก็สร้าง Predator ขึ้นมา Predator นั้นจะมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับเป้าหมายที่ลิฮังกำหนดขึ้นมา เป้าหมายในที่นี้ก็คือสัตว์เนนขององค์ชายซาเลซาเลนั่นเอง Predator ของลิฮังนั้นรูปร่างหน้าตาคล้ายกับกบยักษ์ที่มีเส้นผมยาวๆนะครับ ตามรูปเลย Predator สามารถกินสัตว์เนนขององค์ชายซาเลซาเลได้แบบง่ายดาย เรียกว่าณตอนนี้องค์ชายซาเลซาเลนั้นไร้ซึ่งการป้องกันจากสัตว์เนนแล้วครับ หลังจากลิฮังใช้ Predator ไปแล้วเขาจะใช้เนนไม่ได้เป็นเวลา 48 ชั่วโมงนะครับ ต่อมาลิฮังได้ติดต่อไปขอเปลี่ยนตัวกับอุโฮชิ แน่นอนว่าอุโฮชินั้นเป็นหนึ่งในบริการของเบนจามินที่มีความสามารถในการลอบสังหารได้ดีครับ เหตุผลที่ลิฮังขอเปลี่ยนตัวก็เพื่อให้ อุโชฮินั้นทำการลอบสังหารองค์ชายซาเลซาเลที่ไร้การป้องกันจากสัตว์เนนแล้วนั่นเอง ก่อนหน้านี้อุโชฮิได้ประจำการอยู่ที่ห้องขององค์ชายฟูเกสึแล้วเขาก็กำลังวางแผนที่จะลงมือสังหารองค์ชายฟูเกสึนะครับ แต่เนื่องจากองค์ชายฟูเกสึได้ทดลองใช้ประตูมิติจึงรอดจากการโดนสังหารแบบหวุดหวิดเลยนะ ตอนนี้อุโชฮิก็อธิบายถึงความสามารถของเขานะครับ มันเป็นเหมือนบอลเข็มแมลงสักตัวหนึ่งอะความสามารถของเขาจะถูกยกเลิกทันทีเมื่อออกห่างจากเป้าหมายเกิน 20 เมตรนะครับ ส่วนบอลเข็มตัวนี้นะครับ ถ้าหากเป้าหมายเจอแล้วก็ทำลายมันได้เนี่ย พลังเนนของเขาจะไม่สามารถใช้กับคนนั้นได้อีกเลย อุโชฮิเนี่ยจะต้องพยายามอย่ายืนห่างจากเป้าหมายเกิน 20 เมตรนะครับ แล้วบอลเข็มของเขาเขาบอกเอาไว้ว่าเมื่อเขาเปิดใช้งานแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มันจะสามารถสังหารเป้าหมายได้แบบ 100% เลยนะครับ อุโชฮินั้นยังใช้บอลเข็มของเขาตรวจสอบคนอื่นว่ามีพลังเนนหรือเปล่าด้วยนะครับ โดยการให้บอลเข็มเป็นเหมือนแมลงตัวหนึ่งไปบินอยู่ข้างๆหูของเหล่าบอดี้การ์ดคนอื่นๆ ถ้าคนที่ใช้เนนไม่ได้เนี่ยก็จะไม่สามารถมองเห็นหรือว่าได้ยินเสียงบอลเข็มตัวนี้นะครับ ใครก็ตามที่มีความสามารถเนนหรือว่าใช้เนนได้ก็จะเกิดความรำคาญ และอุโชฮิก็จะรู้ตัวว่าคนผู้นี้ใช้เนนได้นั่นเอง ส่วนวิธีการสังหารของบอลเข็มนั้นจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามในตอนหน้า เพราะว่าตอนนี้ก็จบบันทึกฮันเตอร์บทนี้แล้วครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Round and round we go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something, chasing the sun. All those days trying to find a place where you and me can just be alone, be alone. All those nights lying by your side, like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight.